ดูคลิปให้จบแล้วจะโชคดีใครคิดแบบถังบ้างศรัทธาเทพหรือพระอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งไปกราบสักการะขอพรแต่ก็ยังไม่เคยได้ไปสักทีเช่นเดียวกับที่นี่วัดจุฬามณีถังรู้จักวัดนี้มานานมากเคยแต่ตั้งจิตขอพรไม่มีโชคก็ได้ดั่งใจอธิษฐานมาตลอดไม่มีโอกาสได้มาสักทีจนวันนี้ได้มีโอกาสมาแบบไม่ทันตั้งตัวเดินเข้ามาในวัดก็จะมีจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาเป็นดอกกุหลาบ9ดอกและเดินเข้าไปด้านในเพื่อสักการะขอพรองค์พระท้าวเวสสุวรรณอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากแต่เชื่อไหมว่าถังเดินเข้าไปกราบสักการะองค์พ่อต่อให้ถอดรองเท้าก็ไม่รู้สึกว่าพื้นปูนร้อนเลยรู้สึกตื่นเต้นมากและรู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาที่ทุกคนมากราบไหว้องค์พ่อวันนี้เป็นวันธรรมดาแต่คนก็ค่อนข้างเยอะไหว้องค์พ่อเสร็จแล้วเราขอโชคลาภกลับบ้านรอดูท้ายคลิปนะหลังจากนั้นเดินเข้าไปในพระอุโบสถกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปและประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลเดินออกมาด้านหลังกราบองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณไม่รู้ใครจะมีความเชื่อแบบถังไหมได้มายืนอยู่ในสถานที่ที่เราอยากมาไม่ว่าจะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจนั้นคือบุญสัมพันธ์เรายังไม่ได้มีเวลามาณเวลาใดเวลาหนึ่งนั่นอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเราก็ได้ตอนนี้เราได้มายืนอยู่ที่นี่นั่นหมายความว่ามันคือเวลาของเราแล้วใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้โชคดีรับทรัพย์รับโชคคอมเมนต์ขอพรไว้ได้เลยจ้า